ผมไปคุยช่วงนี้
จุงกระสวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ สวัสดีพี่เอ็มคนละฝันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
ก็ตอนนี้กำลังรวบรวมปัจจัยนะครับ
โอ้สำเร็จใหญ่กูนั่งลุ่มน้องสวัสดีครับนี่
ขอเสียงดังๆหน่อยครับ
ลำดับที่สามสิบแล้วนะครับ ก็พี่เอ็มนี่ก็มาจากฝั่งบ้านเคาะนะครับ แล้วก็มาจากมีมาจากไนจีเรียทัพทีมสยามศูนย์หก ตอนนี้ก็รวมตัวได้ประมาณสักเกือบจะสิบคันแล้วนะครับ สาธุนะครับ
ขอรางวัลที่หนึ่งครับผม
ใส่ยี่สิบบาทจะเอารางวัลที่หนึ่ง <laughs> ไม่ใช่ยี่สิบบาทหลายบาทเลยนะครับนี่ เอาเพนกวินช่วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเรียรัยพี่น้องเรานะ เอาพี่เอ็มเอามากล้องพี่เอ็มเดี๋ยวผมจะถือให้
แล้วก็ เราจะทำยังไงครับ
หรือจะใส่หัวเลยไหม
ไม่เดี๋ยวผมถือเอาก็ได้ครับ
อ๋อครับไป มานะครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศไปพลางๆด้วยนะครับ เป็นการฆ่าเวลา อันนั้นก็น่าจะมาจากคุณหานะครับ ฝั่งโน้น
ถ้าเวลาก็พออย่าฆ่ากัน
<laughs> ยังนะลองเอ็ม
โอ้ระวังเด้อ
ก็เราจะรวมปัจจัยก่อนนะครับ แล้วก็เราจะไปประดับอยู่โน่นเลยนะครับ นี่ อันนี้ก็เตรียมไว้แบบนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตังมันจะปลิวนะนะครับ เอาไปเดินไปนี่ไปจนถึงโน่นเลย ก็ใครที่ใส่แล้วก็ใส่อีกได้นะครับ ไม่ไม่ไม่ว่ากันนะครับ
ทำบุญครับทำบุญ
ใส่กันยังครับ
ทำยังครับ
มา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 ไปไปโน่นเลยกันนะครับเอานำทีมโดยเพนกวินนะครับ
อย่าพูดเสียงดังครับ
ก็เพนกวินนี่ชุดอนุรักษ์
เกอ
เครื่องโบราณนะครับ
สปิเกอร์เอาให้บ่
มาจากทางไหนนะครับโนนสมบูรณ์นะใช่ไหมครับ
ใช่ครับโนสมบูรณ์ครับทำแล้วก็ทำอีก
อันนี้ก็มาจากก็โนนสมบูรณ์นะครับ ก็
คือต้องเปลี่ยน
นี่นะครับ มุมเล็กๆของรถไถเดินตามนะครับ ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยนะครับ ยอดตอนนี้ก็ได้ห้าพันกว่าบาทแล้วนะครับ
โอ้ตบมือ
ก็ยังไม่รวมของพี่เอฟมาเมื่อกี้นะ
โอ้เงียบเลยอ่ะ
น่าจะตกหกพันกว่าบาทแล้วนะครับ โอ้เพนกวินนี่ทำบุญเหมือนกันนะ
ทำทำ
นึกว่าทำแต่นานะครับ
ทำบุญก่อนครับทำบุญก่อน
ทำมาแล้ว ก็พี่นี่วันวันนี้ก็ทำแล้วนะครับ เอ้ยชื่อว่าวะวุฒ
สันติสุข
เออสันติสุขนะครับ ก็ลงไปแล้วนะครับสองร้อยนะครับ โอนโอนโอนมานะครับ
อาบูมเจ้าหมอเอามันมาทำไม
มากันกี่คันครับนี่
สารมันมาวิ่งมาถึงตรงนี้แล้วแหละ
มากันสามคันนะครับ แล้วก็พ่อน้องจรวดนะครับก็โน่นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ
แล้วเอามันมาทำไม
ก็ขออนุญาตใช้ พื้นที่ด้วยนะครับ
ถ้าเป็นโกยาโต้ละ
อ้าว โอ้โหเก่งเลยเพนกวินนะครับ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้ในนะ
ซื้อแล้วนะซื้อไว้แล้วนะ
ลองลองแหลม
ฮะ
เซเซจมอเรื่องดาวรวมตัง เอาลงลงชื่อด้วยนะครับ
ไม่ไงบ้างก็จุงทางเจ้าให้
ไหน
เด้ลูกยองแกตะกอนเลย
เอาโซ่ไหม เอาโซ่ไหมล่ะ
มันมันก็ใส่ตรงไปอยู่แล้วครับใส่โซ่มันใส่แล้ว
ในการที่แม่บอก
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดู
ให้ได้ให้ได้ทำอะไรกี่
ทำบุญครับทำบุญ
ทำยี่สิบบาทนี่ก็จะขอให้ได้เมียนะครับ
ไปแล้ว ก็วะ
ในกี่โมงแล้ว
<laughs> อย่าลืมลงชื่อด้วยนะครับ
เขียนชื่อด้วยเนอะ
บ้านเขียนชื่อเถอะ
เขียนชื่อยังไง ชื่อเล่นชื่อจริงนะ
ชื่ออะไรก็ได้
ชื่อ เฟซบุ๊ก ก็บานบาท เอาอนุโมทนาสาธุ ด้วยนะครับ
เดี๋ยวลังเสียลูกนะ
มาช่วยเราอะ
เอาไปโตเด้อ
ตามตัวตรงๆนะครับ
ไปโตเมื่อแฮ แฮรางวัลที่หนึ่งแฮ
โอ้ยเพนกวินให้พรเป็นด้วยนะครับ ยี่สิบบาทให้ได้รางวัลที่ที่หนึ่งเลยนะครับ เยอะ
เดี๋ยวผมขอเดินหน่อยนะครับ
ครับผม
เอ๊ะอันนี้คือเรื่องกุศลใหญ่
อ่า เดี๋ยวไป จัดระเบียบรอนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาครบก็ค่อยเดินทางนะครับ เอาเอาเอาคนละเล็กคนละน้อยนะครับ อันนี้ชาวไทยเรามาจากบ้านไหนครับ บ้านไหน
สีรักสีรักสีรัก พิงกล้วย
ศรีศรีรัตนะ กิโลมาถึงนี่ สามสิบก็จะไปอีกสัก สิบห้าโลอีกนะครับสามสิบแล้วก็โอ้สี่สิบห้าโลไปกลับ
ไม่ไกลเท่าไปสันติสุขนะครับใช่ไหม
ไม่ไกลครับ
ไม่ไกลเท่าไปสันติสุขนะครับ
ครับผม
บ้านแล้วจิงกล้วย
บ้านเอ้ย
จิงกล้วย
โอ้ทำปากไม่ถูกนะ
จิง
<laughs> เป็นเป็นซวยหรือเขมรครับเขมรนะครับ ศรีสะเกษเราก็เขมรนะครับ
จุงกะหรือยังครับ จุงกะหรือยังเมื่อกี้
จุกะแล้วครับ
ผมยัง มีใครไหมครับ
อ่ะ
รวมเอาไปเรา
โอ้ยหอมสีนะครับมีแต่น่าจะเตรียมเพื่องานนี้โดยเฉพาะนะครับแต่ละคันนี่ สียังไม่แห้งเลยนะครับ
เดี๋ยวครับผม ซกมกกว่าเพื่อนเลยนะ
บุญทำบุญ
<laughs>
สาธุ
มาจากไพรบึงเหมือนกันนะครับ อย่าลืมลงชื่อนะครับ เอาไปกันต่อนะครับ
มีใครทำบุญไหมฝั่งนู้นฝั่งนู้นมีใครทำบุญไหม
ทำไปแล้วทำไปแล้วนะครับเด็กๆ คนละเล็กคนละน้อยนะครับ
ทำบุญครับทำบุญ
อันนี้น่าจะมาจากคุณหารนะครับ
มีใครทำบุญไหมครับ
โอ้ยโอ้ยอะไรเราเราเธอเธอเชื่อกัน
โอ้ยสกัดริงเลย
อ้าวยังไงครับ
บนมึง
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่เอ๋
อ่า
<laughs>
ดูสภาพก่อนว่ามีเงินไหมนะโว้ไหนเขาเลย
เขียนยังไงเขียนชื่อตัวเองให้ถูกก็พอครับโอ้ผมเขียนไม่ถูก
มานี่เขียนให้มานี่
ผมเขียนไม่ถูกทำยังไง
น้องเองมาเลยครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้ก็พี่น้องมาจากทางบ้านเคาะเหมือนกันนะครับ
คุณมาจากสุโขทัยเหรอครับทำไมมันมีเสื้อมาจาก
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปดูร้อยแปดสิบนะครับ ว่าโครงมันจะหักไหมครับ
เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ ช่างบอกว่ามันเป็นปกติ
ยังไง
ชื่ออะไร
ของเครื่องแต่ผมคิดว่ามันไม่ปกตินะ
อุ้ยกระดิ่ง
เหรอครับ ก็ไม่เคยได้ได้สัมผัส ร้อยแปดสิบเหมือนกันนะครับ ว่าเสียงมันเป็นยังไงเดิมๆมานะครับ ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันคลิปหน้านะครับ ก็ประมาณ น่าจะถึงยี่สิบคันแล้วหรือยัง ประมาณนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวฝากไว้แค่นี้นะครับ
เร็วเร็วเร็ว
สวัสดีครับ